อิสลามอย่างไร ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เด็ดเดี่ยวที่ปกป้องประเทศให้ห่างไกลและพ้นไปจากการเกี่ยวข้องกับมุสลิมและศาสนาอิสลามโดยเด็ดขาดออกกฎเข้มงวดต่อชาวมุสลิมและต่อศาสนาอิสลามโดย หนึ่ง ญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวในโลกที่ไม่ให้สัญชาติตนแก่ชาวมุสลิม สอง ไม่ให้การพำนักอย่างถาวรแก่มุสลิม สาม ห้ามการเผยแพร่ศาสนาอิสลามในประเทศญี่ปุ่นอย่างเด็ดขาด สี่ ไม่ให้มีการสอนภาษาอิสลามและภาษาอาหรับิกทุกมหาวิทยาลัยในเจแปน ห้า ไม่อนุญาตให้นำคัมภีร์อัลกุรอานเข้ามาในประเทศ หก อนุญาตให้ชาวมุสลิมที่ปฏิบัติตามกฎหมายของญี่ปุ่นอาศัยอยู่ได้ชั่วคราวเพียง สองแสน คนเท่านั้น ซึ่งควรต้องพูดภาษาญี่ปุ่นและทำพิธีทางศาสนาภายในบ้านของตนเองเท่านั้น เจ็ด ญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีสถานทูตในประเทศอิสลามน้อยมาก แปด ชาวมุสลิมในญี่ปุ่นเป็นได้เพียงลูกจ้างของบริษัทต่างชาติ เก้า ไม่อนุญาตให้วีซ่าแก่มุสลิมที่เป็นแพทย์ วิศวกร หรือผู้จัดการที่บริษัทต่างชาติส่งมา สิบ บริษัทส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นมีกฎข้อบังคับไม่รับชาวมุสลิมเข้าทำงาน สิบเอ็ด รัฐบาลญี่ปุ่นมีความเห็นว่าชาวมุสลิมเป็นพวกอนุรักษ์นิยม แม้โลกจะก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์แล้ว แต่พวกเขาก็ยังยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงกฎหมายศาสนาอิสลามให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป สิบสอง ชาวมุสลิมไม่สามารถเช่าบ้านในญี่ปุ่นได้ สิบสาม ถ้าชาวญี่ปุ่นรู้ว่ามีเพื่อนบ้านเป็นชาวมุสลิมแค่คนหนึ่ง คนญี่ปุ่นในย่านนั้นจะตื่นตัวกันเป็นอย่างมาก สิบสี่ ไม่อนุญาตให้มีสถานศึกษาของชาวมุสลิมในประเทศญี่ปุ่น สิบห้า ไม่มีการใช้กฎหมายชาริอะห์ของศาสนาอิสลามในญี่ปุ่น สิบหก ถ้าหญิงชาวญี่ปุ่นไปแต่งงานกับคนมุสลิม จะเป็นคนที่สังคมรังเกียจและไม่ยอมรับไปตลอดชีวิต สิบเจ็ด ตามที่ศาสตราจารย์คุมิโกะยากิ ผู้ศึกษาเรื่องมุสลิมอาหรับ มหาวิทยาลัยโตเกียวกล่าวว่า ในญี่ปุ่นมีความคิดว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มีจิตใจที่คับแคบ และเราควรอยู่ให้ห่างไกล